เหล่าซื่หเจ้ยวิปเปแก้วหว่อเจี้ยปีนุสลีหวอชื่อเกาอีชีปานหวชื่อชีห่าวหว่อเออชลจ่ายชั่วพู้ละหน้าจงเสว์สสีจงชุดนีเทียนนีอยเฮ่อมาหว่ช่าอู 有课，下午没有。你有自行车吧？有什么事？我明天下午去见朋友。可是我没有自行车。没问题，我有钥匙在桌子上。车 เชอร์จ่าโหลเซียเชอร์เผงลี่ซื้อซูเซ่โหลโอเปียนเตอร์เชอร์เผงมาตุ้ยตี้อีเกอร์เชอร์เผง